สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะ พามาดูหวยครับหวยออกอยู่จานครับก็คือทางแม่บ้านของ phuwadon channel ได้ไปล้างจานครับ ก็เลยมีเลขออกอยู่ที่จานครับ เพื่อนๆก็สามารถดูได้ครับใครจะเห็นเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่โชควาสนาของแต่คนนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็ เอามาแชร์มาให้ดูครับ เผื่อจะถูกด้วยกันครับก็คือ2ตัวตรงๆครับแต่ทางของ phuwadon channel ก็ได้แล้วครับ2ตัวแต่เพื่อนๆเห็นเป็นตัวอะไรก็สามารถ ไปดูกันได้ครับพิจารณาดูครับว่าจะเป็นตัวอะไรครับอันนี้เราก็ไม่ได้ให้งมงายครับ ก็แล้วแต่ความศรัทธาความ
ก็อย่าหมุนบ่อยดิ ทำตรงๆให้เขาดูมั่ง
ครับดูครับ จะให้ดูรอบๆเลยครับ ว่าบางคนก็อาจจะ หมุนซ้ายดูขวาครับว่าจะเป็นเลขอะไรครับเดี๋ยวจะค่อยๆหมุนให้ดูครับนี่ครับก็จะเป็นวันที่1เมษายน2565ครับ ในงวดนี้ครับ2ตัวตรงๆครับ ใครที่เห็นเป็นตัวอะไรก็สามารถลุ้นด้วยกันได้ครับ1เมษายนครับ
เพราะว่าเคยออกมาแล้วเคยถูกมาแล้ว
เพราะว่าก็เคย
สองงวด
ถูกมาครั้ง2ครั้งนะครับที่ออกอยู่จานแบบนี้ครับ
อันนี้ครั้งที่สาม
อันนี้ก็จะชัดมากกว่าทุกครั้งครับ แต่ครั้งก็จะจางๆกว่านี้ครับ นี้ก็ถือว่าชัดมากเลยครับ แต่เพื่อนๆที่เห็นจะเห็นเป็นตัวอะไรบ้างครับ ก็สามารถไปซื้อไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับเผื่อจะมี บุญทาวาสนาด้วยกันครับก็เลยมาให้ดูครับแต่ส่วนมาก ก็มีใครเอามาดูให้กันดูตรงๆครับเพราะว่าจะเคลื่อนได้ครับแต่ทาง phuwadon channel ก็ ถือว่า เป็นเลขที่ออกมาแล้วก็อาจจะให้เพื่อนๆถูกด้วยก็แล้วแต่คนครับที่ ใครตาดีก็ได้ครับ ใครตาไม่ดีก็ไม่ถูกครับก็แล้วแต่วาสนาของแต่คนนะครับ
แต่ดวง
แล้วแต่ดวงวาสนาต่างๆครับ
เอาจอดอย่างนี้ไม่หมุน
นี่ครับดูครับดูครับ เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆครับ
จอดอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องหมุนพอแล้ว
<laughs> บางคนก็จะตาลายครับนี่เฮ้ยอ้าวครับจัดไว้ครับ คนก็ไปกับกล้องดูเองได้นะครับ ในงวดที่1เมษายน2565ครับ ก็ลองลุ้นกันดูครับ
เคยอ
2ตัวตรงๆเลยครับในงวดนี้ครับ
อกมาแล้วสองงวดออกอยู่ก้นถ้วยงวดแรก75งวดที่สอง07นี่งวดที่สาม
ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรงวดหน้าเดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกครับเดี๋ยวงวดนี้ลุ้นไปด้วยกันครับ2ตัวตรงๆดูดี
คลิปเดียวค่ะ
มีเฮ อีกรอบครับ ก็ลองดูกัน ดีๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม